สวัสดีครับท่านผู้ติดตามที่เคารพรักพบกันเช่นเคยนะครับหนึ่งคลิปหนึ่งเพลง ก็เป็นบทเพลงอมตะที่น่าฟังในแนวเพลงไทยสากลนะครับพบกันในวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผมชัดชัยก็นะครับมาทำหนึ่งคลิปหนึ่งเพลงในรูปแบบของเพลินเพลงอมตะเป็นเพลงเพื่อการอนุรักษ์ ในวันนี้ก็เช่นเคยนะครับมีเพลงตามคำแนะนำนะครับในแพลตฟอร์มต่างๆที่ชื่นชอบที่ผมส่งไป นะครับมาฟังเสียงขับร้องของคุณจิตติมาเจือใจก็เป็นเพลงต้นฉบับนะครับที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับคุณจิตติมาเจือใจในอดีตนะครับตามคำแนะนำนะครับเพลงนี้ตามประวัติที่ผมลงทึกไว้ก็เป็นผลงานของครูทวีพงษ์มณีนินชื่อเพลงว่าหลักไม้เลื้อย เชิญรับฟังครับ
เพราะเธอเหมือนหลักไม้ตั้งตรงนั้น ไม้เลื้อยอย่างฉันได้พันอาศัย ขาดเธอเหมือนขาดหลักชีวิตไป ก้าวเดินทางใด ขาดความมั่นใจแน่นอน เพราะเธอเหมือนสร้อยพระห้อยคอนั้น คุ้มครองป้องกันพูดภัยหลอกหลอน ขาดเธอหัวอกหวั่นไหวสั่นคลอน แม้ยามจะนอนประสาทยังหลอนตัวเอง กลับมา หาฉันเถิดนะคนดี มาปลอบชีวิตฉันให้หายวังเวง ฉันเหมือนพิน ขึ้นสายรอเธอบรรเลง บีบเป็นเพลง ฟังชื่นช่ำอุรา ขอวอนเดือนเด่นและดาวลอยลิบ ช่วยเตือนกระซิบให้เธอกลับมา อยู่ชิดเคียงข้างดังคำสัญญา คิดถึงเจียนบ้ ปิมว่าจะขาดใจ ขอวอนเดือนเด่นและดาวลอยลิบ ช่วยเตือนกระซิบให้เธอกลับมา อยู่ชิดเคียงข้างดังคำสัญญา คิดถึงเจียนบ้าปิมว่าจะขาดใจ
ครับก็ผ่านไปนะครับฟังแล้วก็มีความสุขนะครับมีความ นะครับประทับใจในบทเพลงต้นฉบับอีกเพลงหนึ่งของคุณจิตติมาเจือใจนะครับเพลงนี้ตามประวัติที่ผมบันทึกไว้ นะครับก็เป็นการประพันธ์นะครับการบันทึกเสียงครั้งแรกเมื่อประมาณปี นะครับสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับในยุคนั้นก็จะมี นะครับเพลงหลักไม้เลื้อยนะฮะที่ได้รับความนิยมแล้วก็ถ้าหัวใจฉันมีปีกประมาณนั้นนะครับก็เป็นเพลงเพราะๆถ้าท่านชื่นชอบนะครับกับเสียงเพลงแล้วก็ท่านสะดวกท่านก็สามารถติดตามรับฟังนะครับในรูปแบบของการไลฟ์สดของผมได้ทุกวันนะครับในแพลตฟอร์ม ของทาง TikTok นะครับในช่วงเก้านาฬิกาพิมพ์ว่าฉัตรชัยเพลินเพลงอมตะก็จะพบกันสามโมงเช้านะฮะสามโมงเช้าก็จะมีเพลงลักษณะเช่นนี้มาเปิดให้ท่านได้ติดตามรับฟังก็เป็นเพลงนะครับเป็นเพลงเพื่อการอนุรักษ์นะครับเอาละครับก็ผ่านกันไปหนึ่งคลิปหนึ่งเพลงพบกันในคลิปต่อๆไปนะครับตามคำแนะนำถ้าชื่นชอบก็ฝากข้อความไว้หรือคอมเมนต์ไว้และผมก็จะสร้างสรรค์คลิปที่ท่านต้องการก็คือบทเพลงที่ท่านแนะนำกันมาโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ